อนิเมะ original เมื่อไรก็ตามที่ผมได้ยินคำนี้ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้ดูมัน เพราะมันคือผลงานอนิเมะที่ไม่ว่าใครก็ตามก็ไม่อาจจะรู้ได้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงสนุกไหม เพราะมันคือผลงานที่ทางทีมงานได้ระดมความคิดและทุ่มเทแรงกายแรงใจรังสรรค์มันออกมา แต่ก็ใช่ว่าแค่แรงกายแรงใจจะทำให้ผลงานเรื่องนั้นออกมาปังได้ เพราะที่พังก็มีมาแล้วหลายเรื่อง แต่สำหรับในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปอวย เฮ้ย ไปรู้จักกับอีกหนึ่งผลงานที่ก่อเกิดมาจากความมุ่งมั่นของเราทีมงานกับ 5 เหตุผลที่คุณควรดู Vivy Fluorite Eye's Song วีวี่บทเพลงขจัดคราบหินปูน ไม่คิดจะแก้หน่อยเหรอ ไม่ เหตุผลที่ 1 ได้ผู้กำกับและมือเขียนบทมือดี มันคงเป็นเหตุผลแรกๆที่ผมอยากนำเสนอ เพราะตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยมันน่าสนใจอยู่แล้ว แต่การเดินเรื่องและเล่าเรื่องนี่สิ่งที่สำคัญ เพราะหากมาถูกนำเสนอผิดที่ผิดเวลา ไม่สามารถสื่อถึงคนดูได้ มันก็จบแค่นั้น เพราะฉะนั้นผู้กำกับและคนเขียนบทจึงเป็นหน้าที่ที่สำคัญมากๆ และใน Vivy Fluorite Eye's Song ก็ได้ผู้กำกับมือดีที่เคยผ่านผลงานมาแล้วมากมาย อย่างคุณมิสกิชินเปที่เคยกำกับ Guilty Crown Blue Exorcist ส่วนในด้านของคนเขียนบทนั้นได้คุณนางาซึกิเทปเป และคุณอุเมฮาระอิเอจิมารับหน้าที่ในการดูแล ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็คือคนที่เคยก่อสงครามกองอวยมาแล้วใน Re:Zero หากใครที่ได้ดู Re:Zero เนี่ยก็จะรู้ได้เลยว่าในเรื่องของมันนั้นเข้มข้นเอามากๆ หมายถึงสงครามกองอวยอะนะ ซึ่งมันเข้มข้นในขณะที่ว่าไม่สามารถสละเวลาให้กับ OP และ ED ได้เลย ซึ่งใน Vivy Fluorite Eye's Song นี้ไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีแค่ไหน แต่ที่เรารู้3ตอนที่ได้ฉายเป็นเนี่ยเนื้อเรื่องมันเข้มข้นมาก มีแต่เนื้อเน้นๆบอกเลยว่าเจ้มจนสุดๆ เหตุผลที่ 2 งาน production ระดับพระกาฬโดยในด้านของ production นั้นผู้ที่รับหน้าที่ในการผลิตก็คือ wit Studio สตูดิโอชั้นแนวหน้าของวงการอนิเมะผู้อยู่เบื้องหลังความอลังการในงานแอนิเมชันจาก Attack on Titan โคเทสึโจโนะคาบาเนริและ The Great Pretender เอาตรงๆ แค่เอ่ยชื่อนี้ออกมา หลายคนก็คงรู้ได้แล้วว่า งานมันจะออกมาในระดับไหน ทั้งแสงสีเงา ความลื่นไหลของแอนิเมชันหน้า interface ต่างๆของเรื่อง และหากว่าเรื่องนี้ยังคงความยอดเยี่ยมระดับนี้ไว้ได้ตลอด นี่คงเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่เข้าใกล้คำว่า of the Year ได้ไม่ยากเลย เหตุผลที่ 3 งาน sound สุดอลัง ในส่วนงานซาวด์แทร็กของเรื่องนั้นได้คุณอาเคตากาวะจินมารับหน้าที่ในการดูแล ซึ่งคุณอาเคตากาวะก็คือคนที่กำกับเสียงให้กับอโนอาซีโร่หนึ่งในอนิเมะที่งานด้าน sound นั้นอลังการสุดๆ ซึ่งการมาในวีวีครั้งนี้นั้นบอกเลยว่ามันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอน ส่วน OP ของเรื่องนั้นได้นักร้องเน็ตอย่างคุณคาริยากินักร้องเสียงใสที่น่ารักเอามากๆ ไม่เกี่ยว ซึ่งเสียงของเธอนั้นไพเราะสุดๆ จนผมนั้นเผลอคิดไปว่าเป็นลิซ่าเสียอีก
宿命さえ運命さえ
何考えてるんです。
100 年後の AI のくせにそんなこともわからないの。あなたには生きてもらわなければいけません。
憧れてる。初めから。
เหตุผลที่ 4 เนื้อเรื่องและการเดินเรื่องที่น่าติดตาม อย่างที่กล่าวไปในข้อแรกว่าเนื้อเรื่องของวีวีนะน่าสนใจอยู่แล้ว กับเรื่องราวในโลกที่มนุษย์นั้นได้พัฒนา AI ไปถึงขั้นสุด จนแล้ว AI ก็เริ่มที่จะเรียนรู้มากขึ้น จนมันได้ทำการล้างผลาญเผ่ามนุษย์ และเพื่อไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำสอง นักวิทยาศาสตร์จากอนาคตจึงได้ส่ง AI ที่มีนามว่ามัตสึโมโตะย้อนอดีตกลับไปเมื่อ 100 ปีก่อน เพื่อแก้ไขหน้าประวัติศาสตร์พร้อมกับวีวี AI ตัวแรกของโลกที่สามารถเคลื่อนไหวได้แบบอิสระ ซึ่งเธอนั้นต้องทำภารกิจร่วมกับมัตสึโมโตะเพื่อหยุดยั้งสงครามระหว่าง AI และมนุษย์ที่จะเกิดขึ้นในอีก100 ปีข้างหน้า ซึ่งพล็อตเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ดูแปลกใหม่อะไรเลย แต่ที่ผมสนใจก็คือตัวละครกับ 2 AI ที่มีหน้าที่ต่างกัน แต่ต้องทำภารกิจร่วมกัน ซึ่ง AI ของเรื่องนี้มันน่าสนใจยังไง ก็ไปฟังกันที่เหตุผลข้อที่ 5 เลยนะ เหตุผลที่ 5 Setting AI ของเรื่อง อีกหนึ่งเหตุผลที่มันน่าสนใจมากๆ ก็คือ Setting AI ภายในเรื่องที่มันดูเรียวสมจริงกว่าเรื่องอื่นๆ เพราะถ้าพูดถึง AI ในโลกอนิเมะแล้ว AI นั้นจะเป็นหุ่นยนต์ที่มีความเป็นแฟนตาซีสูง และมีความสามารถหลากหลาย ฉลาดหลักแหลม แต่ในวีวีนั้น AI แต่ละตัวจะมีหน้าที่ในเป้าหมายเดียวเท่านั้น เพราะมันนั้นไม่ได้ฉลาดมากพอที่จะทำหน้าที่หลายอย่างได้ เหมือนกับ AI ในโลกของเราณตอนนี้ ซึ่งตัวของเรื่องเนี่ยก็มีการอ้างอิงกฎเหล็ก 3 ข้อของ AI กฎเหล็กง่ายๆ แต่ว่าเป็นกฎเหล็กที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้สำหรับหุ่นยนต์ ตัวเรื่องนั้นจะเล่นกับประเด็นนี้มากน้อยแค่ไหน ก็ไปดูกันได้ใน Vivy Fluorite Eye's Song Ais Play เลยนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับ 5 เหตุผลที่คุณควรดู Vivy Fluorite Eye's Song Vivy บทเพลงจักรกลกู้ศตวรรษ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสามารถรับชมได้ที่ Ais Play เลยนะครับ ส่วนคนที่ดูแล้วมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะ ซึ่งหากใครได้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย สวัสดีครับ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて。